สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ วันที่ ห้า มกราออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระอินวอยซ์ขายยกมาต้นงวด เลขที่ ห้าศูนย์สี่แปดหนึ่ง จากร้านทีโมบายโดยได้รับเช็คธนาคารไทยพาณิชย์สาขามาบุญครอง เลขที่ สี่หกเจ็ด เจ็ดเก้าแปดศูนย์ ลงวันที่ สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด รับชำระเต็มจำนวน จากโจทย์นะคะ เราจะเห็นว่าเราจะต้องทำการบันทึกรายการค้าที่ระบบลูกหนี้นะคะ โดยเราจะออกใบเสร็จรับเงิน และเราก็ได้รับเช็คมาด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ คลิกเข้าไปที่โปรแกรม อาร์ ยู Smartbiz All ค่ะ คลิกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้า อาร์ ไอ นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ สาขานะคะจะเป็นสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารนะคะ จะเป็นเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้า เมื่อได้ดังนี้แล้วให้คลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างค่ะ ในนี้นะคะจะไม่มีรายการอะไรอยู่เลยนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่นะคะเราจะให้ระบบรันให้ ส่วนเลขที่อ้างอิง เราจะใช้เลขที่เดียวนะคะ กับใบกับเลขที่ใบ invoice นะคะ ในที่นี้คือ ห้าศูนย์สี่แปดหนึ่ง ค่ะวันที่เอกสารนะคะ ในที่นี้คือ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้ากดจุด Enter เลยค่ะ ในที่นี้คือร้านทีโมบายกดเลือกแล้ว Enter เลยค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทย กด Yes ค่ะ เราจะไม่ค้นใบวางบิลนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำใบวางบิลของลูกค้าร้านทีโมบายมาก่อนค่ะ เราจะลงมาที่แท็บรายการ Invoice เลยนะคะ มาที่คอลัมน์ Type ค่ะ กดจุดและ Enter ค่ะ ระบบนะคะจะขึ้นประเภทเอกสารนะคะ ที่เราจะต้องการตัดนะคะขึ้นมาค่ะ ของเราในที่นี้คือ เอส ไอ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายค่ะ เลือกแล้วกด Enter เลยค่ะ เราจะข้ามช่องคอลัมน์เล่มมานะคะ มาที่คอลัมน์เลขที่ค่ะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ ระบบนะคะจะทำการขึ้นใบ Invoice ทั้งหมดของลูกค้าร้านทีโมบายมานะคะ เพื่อให้เราเลือกรายการ Invoice ที่เราต้องการนำมาตัดชำระ ในที่นี้นะคะมีรายการเดียวค่ะ คือรายการเลขที่อ้างอิง ห้าศูนย์สี่แปดหนึ่ง วิธีการเลือกนะคะ ให้เรานำเมาส์ค่ะ มาคลิกที่ด้านหน้าค่ะ เมื่อมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราคลิก Enter ด้านบนค่ะ หรือจะกด Enter ที่แป้นพิมพ์ก็ได้ค่ะ ระบบจะทำการดึงยอดตัดชำระมานะคะ เราจะมียอดค้างชำระทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ยอดที่ตัดชำระเราได้รับชำระเต็มจำนวนค่ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขนะคะ มาที่แถบรายการรับเลยค่ะ มาที่คอลัมน์ชนิดนะคะ คอลัมน์แรกเลยค่ะ กดจุดค่ะ ระบบนะคะจะจะให้เราทำการบันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินนะคะ มาที่ช่องประเภทเอกสารธนาคารค่ะ กดจุดและ Enter ค่ะ ระบบจะขึ้นประเภทเอกสารธนาคารมาให้ทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ ก็คือ ซี เอช ไอ รายการรับเงินสด รายการเงินสดรับค่ะ ซี แอล ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น เอส ซี ฝากโดยเช็ควงเล็บเช็ครับ แอล ซี Letter of Credit ที อาร์ ดี ฝากโดยการโอน ในที่นี้นะคะ เราได้ฝากเราเลือกรหัส ซี แอล นะคะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นค่ะ กดเลือกแล้วกด Enter เลยค่ะ เลขที่เช็คนะคะ ในที่นี้คือเลขที่ สี่หกเจ็ดเจ็ดเก้าแปดศูนย์ นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วกด Enter เลยค่ะ ระบบจะทำการดึงวันที่ในใบเสร็จรับเงินนะคะ มาใส่ในวันที่รับเช็ค วันที่ทำเช็ค แล้วก็วันที่เช็คค่ะ เราจะสมมุติให้วันที่ทำเช็คนะคะ เป็นวันที่เดียวกับใบเสร็จรับเงินค่ะ แต่ว่าในการเราไม่ทราบนะคะ ว่าลูกค้าทำให้จริงๆวันที่เท่าไหร่ วันที่รับเช็คก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะในการทำธุรกิจจริงๆ เราอาจจะได้รับเช็คหลังใบเสร็จรับเงินก็ได้ค่ะ แต่ว่าในกรณีนี้เราจะสมมุติให้เป็นวันเดียวกันค่ะ ส่วนวันที่เช็คนะคะ ในที่นี้เป็นวันที่ สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ระบบจะทำการดึงรายละเอียดของผู้จ่ายมานะคะ คือร้านทีโมบายค่ะ เรามาที่รหัสธนาคารของเช็คเลยนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ว่าธนาคารไทยพาณิชย์มีรหัส เอส ซี บี ให้เรากดจุดและ Enter เพื่อเลือกเลยค่ะ แต่ในที่นี้จำได้นะคะ เราพิมพ์ไปเลยค่ะว่า เอส ซี บี ค่ะ แล้ว Enter ค่ะ ชื่อธนาคารก็จะขึ้นมาค่ะ คือธนาคารไทยพาณิชย์ ต่อไปมาที่สาขาของธนาคารนะคะ ในที่นี้คือสาขามาบุญครองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาที่มูลค่าค่ะ มูลค่าทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ เราไม่ต้องแก้ไขนะคะ เพราะว่าเราได้รับชำระเต็มจำนวนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด เอฟ สิบ เพื่อเซฟค่ะ นี่คือรายละเอียดของรายการรับที่เราได้รับมานะคะ คือชนิด ซี แอล นะคะ เลขที่ สี่หกเจ็ดเจ็ดเก้าแปดศูนย์ นะคะ จำนวนเงินนะคะ ทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ เราจะมาดูยอดนะคะ ว่าเท่ากันหรือเปล่า ยอดตัดยอดตัดชำระของเราเท่านี้นะคะ รายการ Invoice ของเราก็เท่านี้เช่นเดียวกันค่ะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อเซฟเลยค่ะ ระบบนะคะจะทำการลิงก์ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ โดยเลขที่ voucher จะเท่ากับ เอส ซี ห้าแปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ รายละเอียดหัว voucher จะเป็น ห้าศูนย์สี่แปดหนึ่ง ขีด T-Mobile นะคะ รายละเอียดบัญชีจะเป็นเดบิตเช็ครับรอนำฝาก รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สอง จำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เครดิตลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม จำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เมื่อได้ดังนี้แล้วกดปุ่ม เอฟ สิบ ด้านล่างเพื่อบันทึกค่ะ ในการทำธุรกิจจริงๆนะคะ เอกสารใบนี้เราจำเป็นต้องพิมพ์ค่ะ เราจะกด yes นะคะ ใช้แบบฟอร์มนะคะ เราจะเลือก อาร์ ไอ ขีดศูนย์หนึ่ง ขีด เค สอง ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าวงเล็บ item คือ invoice ค่ะ เลือกแล้วกดโอเคด้านล่างค่ะ เราจะเลือกพิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็มนะคะ คลิกเลยค่ะ กดปริ้นดูที่จอภาพนะคะ นี่คือรายละเอียดของใบเสร็จรับเงินนะคะ นี่เป็นรายละเอียดของบริษัทเรา นี่เป็นรายละเอียดของลูกค้า นี่เป็นเลขที่แล้วก็วันที่นะคะ ส่วนนี้เป็นยอดที่เราต้องการตัดชำระนะคะ ด้านล่างเป็นข้อมูลการชำระเงินนะคะ เลขที่เช็ค ธนาคารนะคะ จำนวนเงิน เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม Escape ค่ะ ระบบนะคะจะทำการขึ้นใบเสร็จรับเงินใบใหม่เพื่อให้เราบันทึกใบเสร็จรับเงินใบต่อไปค่ะ แต่เราไม่บันทึกแล้วกด Escape เพื่อออกเลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ นี่นะคะจะมีรายการขึ้นมาแล้วค่ะ หนึ่งรายการ คือรายการเลขที่อ้างอิง ห้าศูนย์สี่แปดหนึ่ง วันที่ ห้า เดือน หนึ่ง ปี ห้าแปด นะคะ ก็คือรายการเมื่อกี้ที่เราบันทึกค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด Escape เพื่อออกเลยค่ะ กด Cancel ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นการบันทึกรายการนะคะ ที่ระบบลูกหนี้ค่ะ ค่ะ รายการนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ